แมลงทับเป็นแมลงปีกแข็งที่อยู่ในวง Buprestidae มีลักษณะเด่นคือลำตัวเป็นมันวาวสีสันสวยงามสดใสมักจะมีสีเขียวเหลือบทองแดงหรือน้ำเงิน ขึ้นอยู่กับชนิด และมีลวดลายที่แตกต่างกันไป ลักษณะทั่วไปของแมลงทับมีขนาดตั้งแต่ไม่กี่มิลลิเมตรไปจนถึงหลายเซนติเมตร แมลงทับบางชนิดในเขตร้อนอาจมีขนาดใหญ่ถึง สิบ เซนติเมตร รูปร่างลำตัวค่อนข้างแบนยาวส่วนหัวเล็ก และฝังอยู่ในอกปล้องแรก อกปล้องแรกมักจะกว้างกว่าอกปล้องกลางและอกปล้องหลัง ปีกคู่หน้าแข็งแรงและปกคลุมส่วนท้องทั้งหมด สีสันเป็นที่รู้จักกันดีจากสีสันสวยงามเหลือบเงา เกิดจากโครงสร้างระดับนาโนของเปลือกนอกที่สะท้อนแสงทำให้เกิดการแทรกสอดของแสง คล้ายกับสีรุ้ง วงจรชีวิต โดยทั่วไปแมลงทับจะวางไข่ในรอยแตกของเปลือกไม้ หรือใต้เปลือกไม้ ตัวอ่อนจะเจาะกินเนื้อไม้หรือรากไม้เป็นอาหาร บางชีวิตอาจจะใช้เวลาเป็นปีในการเจริญเติบโตในระยะตัวอ่อน ก่อนที่จะเข้าดักแด้ และพัฒนาเป็นตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยจะกินใบไม้หรือเกสรดอกไม้ การพบเห็นและพฤติกรรม แมลงทับมักจะพบเห็นได้ในป่าไม้ โดยเฉพาะในเขตป่าเบญจพรรณและป่าดิบแล้งในประเทศไทย พวกมันเป็นแมลงที่ชอบแสงแดดจัด มักจะบินวนเวียนอยู่ตามต้นไม้หรือเกาะพักตามใบไม้ในช่วงกลางวัน ความสำคัญ ในธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศช่วยในการย่อยสลายซากพืชและเป็นอาหารของสัตว์อื่น ๆ ในวัฒนธรรม ในบางวัฒนธรรมโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการนำเปลือกปีกของแมลงทับมาประดับตกแต่งเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับหรืองานฝีมือ เนื่องจากสีสันสวยงามและคงทน